สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นน้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ ผมได้เก็บรวบรวมไว้นะครับ จากการทอดต่างๆ เราไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็คือเราจะเอามาใช้ประโยชน์ ก็หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่าเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาของผมก็คือ เวลาเราจะใช้งานใช่ไหมครับ เราต้องมาเปิดปิดตรงนี้ นี่ก็เริ่มจะฉีกแล้วครับ เราก็เลยมาคิดกันว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะครับ ผมก็เลยนึกถึง ขวดแบบปั๊มนะครับนี่ครับ ขวดแบบปั๊มที่ว่า เราใช้หมดแล้วนะครับ แล้วเราล้างให้สะอาด เพราะว่าขวดเนี้ย เขายังสามารถปั๊มได้อยู่นะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าเราจะมาเท น้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ ใส่ในขวดนี้ แล้วเราก็จะ ปั๊มใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เราเทลงไปเลย สำหรับขวดเดิมเราก็ยังสามารถเก็บไว้เติมได้อีกนะครับ แต่ว่าขวดนี้ก็คือเราจะเอาไว้ใช้ โอ้เกือบเต็มนะครับ เกือบเต็ม พอแค่นี้แหละ ขวดเดิมเราก็เก็บไว้ ทีนี้เราก็ใส่ ตัวปั๊มเข้าไปนี่ล้นแน่เลยครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขอเทออกก่อน ทีนี้เราก็ใส่หัวปั๊ม ลงไปทีนี้ไม่ล้นละ เดี๋ยวเราลองปั๊มดูนะครับว่าออกไหมนะครับ ออกไหมเอ่ยเพราะว่าเราเพิ่ง ออกครับนี่ครับ นี่ออกแล้ว นะครับ ใช้ได้อยู่ครับเราไม่ต้องทิ้งนะครับขวดปั๊ม เราเอามาใส่น้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ ทีนี้เราเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างครับน้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เวลาเราจะก่อเตาถ่านหรือว่าเตาฟืนนะครับ เราก็ต้องมีตัว เชื้อไฟเวลาเราจุดนะครับ บางคนก็อาจจะใช้เป็นขี้ไต้นะครับหรือว่ายางรถ จักรยานยนต์ หรือว่ายางรองเท้าแตะนะครับ แต่ถ้าเกิด เป็นกระดาษทิชชู่ธรรมดานะครับเวลาจุด เขาก็จะไหม้ค่อนข้างจะเร็ว ก็คือไฟ ยังไม่ทันได้ติดนะครับ เขาก็จะไหม้หมดก่อน เขาจะไหม้เร็วมาก แบบฟืนหรือถ่านเราอาจจะยังไม่ทันได้ติดนะครับ เขาจะไหม้หมดก่อน นี่ฮะหมดแล้ว ทีนี้ก็ประโยชน์ ของน้ำมันพืชใช้แล้วของเรานะครับก็คือเราใส่ขวดนี้ไว้แล้วใช่ไหมครับเราบีบลงมาใส่ถ้วยนี้นิดนึง ทีนี้ เราก็ เอาทิชชู่นะครับจุ่มให้เขาชุ่มชื้นก่อนนะครับ จุ่มเสร็จเดี๋ยวทีนี้เราก็จะจุดดูนะครับ เขาจะใช้เวลาไหม้นานขึ้นนะครับ จะลองให้ดูแบบ บ้านๆเลยนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ เขาจะทำให้กระดาษทิชชู่เนี่ยไหม้ช้า พอไหม้ช้าไม้ฟืนหรือว่าถ่านหุงข้าว ที่เราเอาใส่เนี่ยฮะเขาก็จะมีโอกาสติดได้เลย นะครับ เห็นไหมฮะ จะไหม้ค่อนข้างช้าก็คือจะไหม้ไปเรื่อยๆอันนี้ผมไม่ได้ใส่เตาถ่านใส่อะไรนะครับคือสาธิตให้ดูว่าการไหม้ของเขาจะแตกต่างกันกับครั้งแรก ครั้งแรกก็คือเป็นกระดาษทิชชู่เฉยๆครั้งที่สองนี้ก็คือกระดาษทิชชู่ที่ว่า เราชุบ น้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาจะลุกนานแล้วก็ค่อยๆไหม้ไปช้าๆน่าจะใช้เวลาหลายนาทีเลยครับกว่าจะหมดเนี่ยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป แนะนำการเอาวัสดุ ที่ใช้แล้วนะครับมาใช้ใหม่ อย่างขวดปั๊มนี่ก็คือเอามาใส่น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับเพื่อเป็นเชื้อเพลิง ในการจุดเตาถ่านหรือว่าเตาฟืนนะครับ หากท่านใดสนใจก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ฝากช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมและเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ